สวัสดีครับกลับมาพบกับผมอีกนะครับกับ รายการ review Talk Talk นะครับวันนี้ที่ผมจะมา review ก็เป็นเรื่องของชนาธิปกับศุภโชคนะครับ มาดูกันว่าผมจะ review เรื่องอะไรนะครับก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดหัวใจกดติดตามก่อนนะครับผมขออนุญาตเปิดช่องก่อนนะครับ
รายการนี้เหมาะกับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำชี้แนะในเรื่องต่างๆ จากผู้ใหญ่ที่มีสติ คิดวิเคราะห์แยกแยะกันนะครับ ขอให้รับชมกันอย่างมีความสุขครับ ขอบคุณครับ
มาต่อกันเลยครับแต่ละคลิปที่ผมทำนี่ผมตั้งใจทำมากนะครับตอนนี้ก็ ประมาณตี 4นะครับพอดีจะออกไปออกกำลังกายแต่มาออก ความคิดเห็น review เกี่ยวกับพวกชนาธิปนะครับจากสถานการณ์ของชนาธิปสรงกระสินธ์ตอนนี้นะครับมีโอกาสสูงที่จะเล่นเจลีกฤดูกาลนี้เป็นฤดูกาลปีสุดท้ายนะครับตอนนี้ทุกอย่างเจดู drop ไปหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นแบบสภาพร่างกายเจ็บบ่อยความมั่นใจที่เคย มีก็ลดไปเมื่อเหมือนแบบไม่ค่อยได้ลงเล่นนะครับปัจจุบัน เจในวัย30 ปีไม่ใช่ แข้งดาวรุ่งอีกแล้วนะครับเพราะฉะนั้นถ้ากลับบ้านก็ไม่ใช่เรื่องแปลกส่วนจะเป็นการท่าเรือ FC หรือไม่ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับเพราะระดับเจมีอีกหลายทีมที่แบบเงินหนาที่พร้อมจะอ้าแขนรับแน่นอนนะครับ แต่ความคิดเห็นแฟนบอลก็อยากให้เจไปบุรีรัมย์นะครับเพราะบุรีรัมย์ก็มีไปเตะกับญี่ปุ่นอะไรด้วยนะครับและแบบ อยากให้ไปลุยถ้วยเอเชียนะครับ <laughs> จากใจแฟนเมืองทองนะครับที่เขาบอกคอมเมนต์นี้ <laughs> มาดูต่อกันนะครับ เคยมีคนให้สัมภาษณ์นะครับบอกว่าเจเขาคือผู้เล่นที่สร้างความแตกต่างได้และผู้เล่นที่เป็นหนึ่งใน 5 ผู้เล่น ชั้นนำของเจลีกด้วยนะครับ เลอันโด ดามิเยานะครับพูดถึงชนาธิปเมื่อหลายวันก่อนนะครับในเจลีกมีอิเนสตาอยู่2คนหนึ่งก็อิเนสตานี่แหละส่วนอีกคนหนึ่งก็ชนาธิปอย่างที่ผมบอก ผมคิดว่าเขาควรให้ความ รู้สึกที่คล้ายกันนะครับ ผมว่านะแต่ตอนนี้ อะไรอะ อิเนสตาก็ หมดสัญญาหรือจะย้ายทีมนะครับ แต่พอมาคิดดูแล้วนะครับจากระหว่างเจชนาธิปกับศุภโชคผมว่า มีโอกาสสูงนะครับที่ชนาธิปสรงกระสินธ์จะแบบแยกย้ายกับคาวาซากิฟรอนตาเล่ ไม่เจก็โอนิกิครับใครสักคนต้องย้ายกลับมาเล่น ไม่ตกย้ายกลับมาเล่นในไทยลีก ซึ่งมี3ทีมดังที่ตกเป็นข่าวนะครับให้ความสนใจมี การท่าเรือ FC BG ปทุมยูไนเต็ดนะครับและบุรีรัมย์ยูไนเต็ด โดยอย่างแรกเลยทีมที่สนใจที่ต้องเตรียมเงินระดับ100ล้านบาทเลยนะครับอัพเพื่อทำสัญญาในกรณีที่ชนาธิปเลือกจะกลับไทยในเจลีกซึ่งเป็นไปได้ทั้งยืมตัวก่อนซื้อขาดนะครับหรือซื้อขาดเลยกรณียืมตัวก็ต้องมีค่าประมาณ 10-20 ล้านบาทนะครับส่วนถ้าซื้อขาดก็คงจะประมาณ60ล้านบาทอย่างแน่นอนนะครับแม้ Kawasaki Frontale จะซื้อมาระดับ120ล้านบาทแต่มูลค่าตอนนี้ยังไงก็ไม่ถึงระดับนั้น60ล้านบาทน่าจะเพียงพอต่อการปล่อยตัวนะครับ ส่วนค่าเขาเรียกอะไรค่าเหนื่อยของชนาธิป รับอยู่เฉียด2ล้านบาทต่อเดือนนะครับตกอยู่ในประมาณ20ล้านบาทต่อปีถ้าเซ็นสัญญาถาวรก็ได้อยู่ที่3ปีขึ้นไปนะครับที่ก็รวมแล้วประมาณ60ล้านบาทนะครับเมื่อบวกกับค่าตัวที่แบบต้องจ่ายให้กับฟรอนตาเล่มูลค่าที่ต้องใช้ก็น่าจะอยู่ประมาณที่120ล้านบาทนะครับ บวกลบไม่มากก็น้อยหรือไม่น้อยก็น้อย <laughs> เพราะฉะนั้นไม่ว่าชนาธิปจะย้ายไปทีมไหน ทีมนั้นก็ต้องเตรียมเงินระดับ100ล้านบาทไว้ซึ่งไม่ใช่ปัญหาแน่นอนแค่เศษเงินหลังตู้เย็นของประธานสโมสรทั้ง3ทีมอยู่แล้วนะครับ ทีนี้ขึ้นอยู่กับตัวนักเตะว่าอยากไปเล่นทีมไหนนะครับชนาธิปอยากจะได้ความท้าทายก็ไปการท่าเรือหรือบีจีปทุมแต่อยากได้ความสำเร็จก็บุรีรัมย์อาจจะเป็นคำตอบนะครับส่วนในทีมเจลีกก็มี ทีมต่างๆก็กำลังสนใจดูอยู่นะครับแต่จากฟอร์มชนาธิปตอนนี้ที่บาดเจ็บไป คนต้องแบบ พยายามต่อไปเรื่อยๆนะครับแต่ผมว่าอย่างชนาธิปนี่ก็คือแบบเป็นคนที่มีความตั้งใจและทุ่มเทอดทนมาอย่างมากนะครับจากการดู และติดตามเขานะครับมาต่อกันกับ ศุภโชคสารชาตินะครับ เวลาผ่านไปแป๊บเดียวนะครับระหว่างศุภโชคสารชาตินะครับ ที่ย้ายมาเล่นในเจลีกกับคอนซาเล่ซัปโปโรครบ1ปีแล้วนะครับและสถานการณ์เขากับทีมก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับทั้งที่แบบได้ เป็นตัวสำรองและตัวจริงในบางเกมนะครับหรือนั่งในแท่น มานั่งสำรองแต่เขาก็ได้พิสูจน์ตัวตนของเขานะครับในฟอร์มการเล่นของเขาในแต่ละนัดที่เขาได้ลงถึงจะเป็นเวลาน้อยเขาก็สามารถเปลี่ยนเกมได้ก็อาจจะทำให้โค้ช ต้องคิดและปรับปรุงมุมมองเขาสมัยนะครับแต่ต่างจากเจก็คือโอนิกิเขาเหมือนกับมีปมอะไรสักอย่างนะครับและอีกอย่างเขาคงแบบ ไม่คิดที่จะเอาเจมาทำทีมอยู่แล้วนะครับเพราะที่ซื้อเจมาก็เป็นประธานสโมสรซื้อมานะครับอาจจะเป็นที่ฝีมือฝีเท้าของเจชนาธิป ในสมัยก่อนด้วยแล้วก็บวกกับการตลาดของ ฝั่งไทยที่แบบอยากให้ไปติดตามในทีมเจลีกนะครับ แต่แฟนบอลหลายๆคนของไทยหรืออะไรไม่รู้เขาแสอะไรเขาบอกว่า1ปีผ่านไปไม่มีอะไรดีขึ้นเลยเป็นชิ้นเป็นอัน ผมก็ต้องบอกว่าเขาก่อนเจชนาธิปจะประสบความสำเร็จกับซัปโปโรก็ต้องใช้เวลาอยู่นะครับส่วนศุภโชคต้องแยกตำแหน่งกับ โดมาอิมิยาวโดดามิยาวอะไรนี่แหละครับ ซาว่าสองคนนี้สลับกันเล่นนะครับเชฟเป็นตัวเลือกที่3แบบรอคนใดคนหนึ่งเจ็บขยับมาเป็นตัวเลือกที่2ถ้าคิมกุนฮีหน้าเป้าเกาหลีกลับมา โอกาชิวะต้องถอยลงมาเล่นกลางนะครับนั่นแหละอนาคตมืดสนิทที่ซัปโปโรของจะกลายเป็นตัวเลือกที่4เลยนะครับสำหรับศุภโชคสารชาติ ผมก็เป็นกำลังใจให้ทั้งสองคนนะครับ แต่ศุภโชคมีแนวโน้มที่แบบว่าอาจจะแบบ อยู่ทีมกับทีมซัปโปโรหรือย้ายทีมไปอาจจะมีสิทธิ์ลุ้นได้แชมป์เจลีกเหมือนกับอุ้มนะครับแต่ส่วนเจตอนนี้ก็ ผมเข้าใจความคิดเขานะเขาอยากแบบ คว้าแชมป์เจลีกเลยมาอยู่กับฟรอนตาเล่แต่ผลไม่เป็นไปอย่างที่คิดนะครับและบวกกับอายุประมาณเลข3แล้วเท่ากับผมเลย <laughs> ก็ต้องตัดสินใจดีๆนะครับที่ถ้าเกิดจะอยู่ต่อหรือจะหาทีมเจลีกใหม่และฝึกพัฒนาตัวเองและให้เป็นตัวจริงให้ได้ และช่วยทีม แต่ตอนนี้ก็ มีอุ้มนะครับที่ได้เจลีกไปแล้วแล้วก็กลับมาเล่นที่ไทย ยังไงเจก็คงก็คิดแบบเดียวกับอุ้มนะครับยังไงก็อยากให้พี่น้องชาวไทยก็เป็นกำลังใจให้ตามเชียร์ เจชนาธิปและศุภโชคสารชาตินะครับและก็มีอีกคนหนึ่งที่ผมอยากมา review เขาเหมือนกันนะครับเป็นคนไทยอีกคนหนึ่งนะครับ คือเจ้ากันนะครับธนวัฒน์ซึ่งจิตถาวรเตรียมเล่นในลีกอังกฤษนะครับต่อไปหลัง ล่าสุดเตรียมย้ายไปอยู่ในโคเวนทรีซิตี้นะครับที่กำลังมีลุ้นเลื่อนขั้นไปเล่นในพรีเมียร์ลีกเลยนะครับเอ้ยพรีเมียร์ลีก <laughs> พูดผิดตลอดเลยน้ำลายมันพันกัน โกทีวีรายงานว่าธนวัฒน์ซึ่งจิตถาวรเตรียมย้ายไปอยู่กับ โคเวนทรีซิตี้ในช่วงหลังจบฤดูกาลนี้นะครับแบบไร้ค่าตัวเนื่องจากกองกลางทีมชาติไทยกำลังจะหมดสัญญากับทางเลสเตอร์ซิตี้ช่วงเดือนมิถุนายนนี้นะครับเจ้ากัน ก่อนหน้านี้ได้ย้ายจากนองซี่มาอยู่กับเลสเตอร์นะครับและส่วนใหญ่ก็ได้เล่นในระดับ U23 ของสโมสรเท่านั้นนะครับสำหรับโดเวนตี้ตอนนี้กำลังมีลุ้นเลื่อนชั้นหลังจบอันดับที่ 5 ในแชมเปี้ยนลีกและเข้าไปชิง ตั๋วรอบเพย์ออฟกับ ลูตันทาวน์นะครับ ยังไงก็ตาม จะลีก 1 2 3 4 ก็ยังดีกว่ามาไทยนะครับผมว่าลีกแนะนำย้ายทีมไปเวิร์กแฮมเลยตอนนี้ทีมเพิ่งขึ้นเลื่อนมาลีกที่ 4 นะครับฤดูกาล 2023 และ 2024 ได้เล่นกับ เฟิร์นสตรอเตอร์อดีต JK ระดับตัวจริงพรีเมียร์ลีกนะครับเพิ่งไปดูสนามโคตรสวยเลยนะครับระดับช้างอารีนาเลย ทีมนี้อดีตทีมชาติ เวลชุดใหญ่เยอะนะครับผมว่านะแถมจะมีอดีตนักเตะดังมาร่วมเล่นด้วยนะครับแล้วล่าสุดเจ้าของทีมบอกว่าจะพาทีมขึ้นพรีเมียร์ลีกไม่เกิน10 ปีนี้หมายความว่าเจ้าของทีมต้องมีทุนเยอะไม่แน่ ทำเป็นเล่นไปนะครับอีก 3-4 ปีอาจจะขึ้นมาลีกวันหรือลีกทูก็ได้นะครับ แต่บางคนแฟนบอลก็บอกว่าดีแล้วอย่ามาไทยเลยตอนนี้รับใช้ชาติดีกว่า <laughs> ขอให้น้องไปแบบ ประสบความสำเร็จนะครับใน football จะได้ เป็นที่ชื่นชมของทุกๆคนและเป็นแบบตั้งชื่อเสียงให้กับประเทศไทยนะครับยังไงช่วงนี้ก็ ข่าวของเจลีกก็อาจจะดูเงียบๆนะครับเพราะไม่ได้มีฟอร์มอะไรโดดเด่นมากยังไงก็อย่างที่ผมบอกติดตาม พวกเขานักฟุตบอล ในต่างแดนด้วยนะครับก็เชียร์วอลเลย์บอลด้วยได้ข่าวว่าวอลเลย์บอลที่ชนะเกาหลีไปอ่ะ ชนะแบบ สู้กันโอเคอยู่นะครับเกาหลีก็เกมรับดีส่วนเกาหลี ตอนนี้โค้ชเขาก็ยอมรับว่าไทยมีการเปลี่ยนแผนทำอะไรแต่อึ้งไปกว่านั้นคือ เวียดนามแบบว่าอยากจะมาแข่งกับไทยด้วยนะครับไม่รู้ว่าเขาคิดอะไรอยู่ก็คงแบบไม่อยากให้ไทยนำหน้าใน วงการกีฬานะครับเพราะเหมือนกับเป็นไม้เบื่อไม้เมาแต่ผมอยากให้ทีมเวียดนามเขาแบบ พัฒนาวอลเลย์บอลนะครับจะได้มาสู้กับทีมไทยและเชียร์กันสนุกดีนะครับยังไงก็ขอตัวลาไปก่อนฝากกดไลค์กดติดตามช่อง YouTube ผมด้วยนะครับลาไปก่อนบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่